สวัสดีครับทุกๆท่าน ผมสาธิตเกรกุลพร้อมด้วยคุณอดิศรพึ่งยาครับ เราสองคนจะนำทุกท่านมาชมเกมที่เอติฮัดสเตเดียมครับรังของทีมเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้กันครับ เกมเริ่มแล้วครับแมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นฝ่ายเขี่ยลูกเริ่มเล่น โอ้ลูกนี้ถือว่าโชว์ทักษะที่เยี่ยมเลยนะครับกระดกบอลไปได้สวยครับ ตอนนี้เกมต้องหยุดแล้วครับ แล้วก็เป็นผู้เล่นของแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ฟาวล์ครับเสียฟรีคิกไป ลูกนี้เขาเซฟได้ยังไงครับเนี่ยไม่น่าเชื่อนะครับเป็นการเซฟที่สำคัญสุดๆจริงๆครับได้จุดโทษแล้วนะครับแต่กลายเป็นไม่ได้ประตูครับผู้รักษาประตูเซฟได้เยี่ยมครับก็ต้องถือว่าเขาเป็นหนึ่งในผู้รักษาประตูที่เซฟลูกจุดโทษได้เยี่ยมอยู่แล้วนะครับและครั้งนี้เขาก็ไม่พลาดครับ
แม็กควายเออร์
เขาพยายามที่จะลองลุ้นประตูนะครับแต่บอลหลุดออกไปไกล
มาเซโล
และตอนนี้ครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นฝ่ายเดินเกมบุกขึ้นมาแล้วครับ และเขาก็ยิงเลยครับโอ้โหเซฟได้สุดยอดจริงๆ ลูกเปิดของโทมัสมุลเลอร์ครับโดนตัดออกไปได้ เอาละครับโอกาสของเขาที่จะเปิดบอลเข้าไปในเขตโทษแล้วครับ พอบอลทะลักออกไปนี่ต่างฝ่ายต่างพยายามที่จะเข้าไปถึงบอลกันให้ได้เลยครับ และลูกนี้ยิงเลยครับและลูกนี้ก็เรียบร้อยครับ ครับมาดูกันแบบชัดเจนอีกครั้งนะครับบอลเข้าไปตุงตาข่ายเลยครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นฝ่ายออกนำไปแล้วครับอย่างที่หลายๆคนคาดคิดไว้จริงๆ โอ้บอลมันหลุดออกนอกกรอบไปเยอะเลยครับ
แม็กควายเออร์ อิมโมบิเล่
ครับเขาพยายามเตะยาวขึ้นไปนะครับให้ตัวริมเส้น ลูกนี้เป็นประตูของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ เรามาดูภาพช้ากันอีกครั้งครับ เขาทำชิ่งกันอยู่ครับ
โรดรี
ตอนนี้มีเพื่อนเข้าไปช่วยแบร์นาร์โดซิลวาแล้วครับ ลูกนี้เดบเบิลครับเซฟได้อย่างไม่ยากครับ
โทมัส มุลเลอร์
เอาละครับเขากลับเข้ามาได้แล้ว และจอห์นนิคัต แล้วก็เป็นผู้เล่นของแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ฟาวล์ครับเสียฟรีคิกไป โอ้การพุ่งเข้าไปเสียบหนักอย่างนี้ครับยังไงก็ต้องเป่าว่าเป็นการฟาวล์อยู่แล้วครับ
เล่นอันตรายมากๆเลยนะครับเข้าปะทะจังหวะนี้ครับ
ลูกนี้ก็เรียบร้อยครับ และแน่นอนครับไม่ได้จุดโทษก็ต้องเป็นเขาคนนี้แหละครับเพชรฆาตสังหารจุดโทษอยู่แล้วนะครับและก็ไม่พลาดเหมือนเดิมครับ นะครับเห็นได้ว่าในจังหวะที่เขาเดินขยับเข้าไปที่บอลก่อนที่จะยิงเข้าไปได้นะครับเขาเต็มเปี่ยมไปด้วยความมั่นใจ และนี่แหละครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ทุกๆท่านคุ้นเคย
โรดรี
โอ้โหยังต้องลุ้นกันต่ออีกพอสมควรเลยทีเดียวนะครับเกมยังไม่จบครับถึงตรงนี้ทดสี่นาที
เดบราย
โอ้โหเซฟลูกนี้สุดยอดนายทวารจริงๆครับ หมดครึ่งแรกครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นฝ่ายได้ประตูออกนำครับ ตอนนี้เกมในครึ่งหลังเริ่มแล้วครับ
แม็กควายเออร์ นานี่ อิมโมบิเล่ โรดรี
น่าจะได้เลยครับลูกนี้ และก็และลูกนี้แฮตทริกครับเป็นประตูของเขาอีกลูกหนึ่งแล้วนะครับโอ้เป็นเกมที่ดีที่สุดสำหรับเขาเลยครับเป็นแฮตทริกฮีโร่ครับ ทีมปีศาจแดงบุกอยู่ตลอดเวลาครับและการที่พวกเขามาได้อีกหนึ่งประตูน่าจะรับประกันชัยชนะสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วครับ
ครับก็ได้ประตูสำคัญแบบนี้ชนะแน่นอนครับ
คงต้องบอกว่าเกมนี้เหนือกว่ากันเยอะจริงๆครับแต่ก็ต้องให้เครดิตทีมที่พยายามเดินหน้าบุกแล้วก็หวังจะทำประตูให้มากที่สุด
โรดรี ชาวกานเซโล
เอาละครับมาได้สวยแล้วครับแล้วก็โยนเข้าไปและเขาก็ยิงเลยครับ
มุลเลอร์ อิมโมบิเล่
ตอนนี้เกมต้องหยุดแล้วครับ และลูกลูกนี้เป็นประตูของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ลูกนี้เป็นประตูที่งดงามจริงๆครับเป็นอีกหนึ่งลูกที่สุดยอดของชิโร่อิมโมบิเล่เลยครับ
ถ้า top form ครับ ใครก็หยุดอิมโมบิเล่ไม่อยู่ครับทำได้อีกแล้ว
ต้องยอมรับว่าเกมนี้มีเพียงทีมเดียวเท่านั้นครับที่เล่นได้อย่างมีสีสันเหลือเกินนะครับและก็คู่ควรกับการเป็นผู้ชนะ
ชาวกานเซโล
พวกเขาแย่งบอลไปได้สวยครับ มาเป็นโอกาสเลยครับและก็เป็นอีกครั้งครับที่ผู้รักษาประตูเซฟได้สวยงามเลยครับ ดูนะครับชิปบอลไปให้กับเพื่อนร่วมทีมได้สวยครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ฟรีคิกครับ
Substitution going on the field is number eight.
แมนเชสเตอร์ซิตี้เปลี่ยนตัวผู้เล่นแล้วครับตอนนี้ ดูนะครับถึงตรงนี้มันน่าจะเป็นอีกหนึ่งประตูของพวกเขาไปแล้วนะครับแต่ไม่ได้ครับฟรีคิกลูกนี้ถือว่าใกล้เคียงเลยนะครับแต่ก็ยังไม่ดีพอครับคงจะต้องลุ้นครั้งหน้าเลยครับคงจะคิดเหมือนเหมือนกันนะครับดูแล้วเขายิงได้ดีเอามากๆเลยนะครับผมยังคิดว่าลูกนี้น่าจะเป็นประตูแล้วด้วยซ้ำ
เดอบราย อเล็กซ์ เตเยส
โอ้ผ่านไปได้แล้วครับ
โทมัส มุลเลอร์
โอ้โหลูกนี้ดูยากจริงๆนะครับแต่
Play has stopped for a substitution.
ธงถูกยกขึ้นมาแล้วครับอ่าดูแล้วกองหลังก็ยิ้มอ่อนเลยครับตอนแรกพวกเขาอาจจะคิดว่าธงมันจะไม่ถูกยกขึ้นมาแล้วครับ ผู้เล่นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดฟาวล์ครับเสียฟรีคิกไป แม่ประสานงานต่อบอลกันได้ดีเลยครับ
The fourth official has indicated at least three minutes of added time. Three minutes.
และเกมนี้ก็จบลงพร้อมกับชัยชนะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด